สวัสดีครับ อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 นะครับถ่าน CR 2032จำนวน3โวลต์นะครับ รีโมท Isuzu Mu-x 2022 ไขควงปากแบนนะครับ เรามาเริ่มทำการถอดเคสกันได้เลยครับ ใช้ถ่านขนาด CR 2032 3โวลต์นะครับจำนวน 1 ก้อน แกะเคสออกมาแล้วเอาออกไปก่อน อันนี้เป็นรีโมท Isuzu Mu-x ปี 2022 นะครับ ปัญหาที่เจอก็คือขึ้นแจ้งเตือนที่ตัวรถว่าแบตเตอรี่รีโมทอ่อน เลยจะต้องทำการเปลี่ยน ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการไขปลดกุญแจสำรองออกมาก่อนนะครับ เคยเปิดกันบ้างไหมครับ กุญแจสำรอง 2 ก็คือใช้ปลายไขควงนะครับงัดเข้าไปตรงร่องข้างใน แล้วทำการบิด 1 ครั้งก็จะหลุด แยกมาเป็น 3 ชิ้น เห็นไหมครับว่าแบตเตอรี่ที่ให้มาคือ CR 2032 3 โวลต์จำนวน 3 โวลต์นะครับ ต่อไปเราก็แกะออกได้เลยนะครับ ดันไปด้านหน้าแล้วก็ยกขึ้น เอานะครับ ดูขั้วให้ดีนะครับ สังเกตขั้วว่ายกมาแล้ววางไว้ข้างนอกก่อนว่า จะได้จำได้ว่าขั้วเราใช้ขั้วอะไร ต่อไปเรามาแกะแบตเตอรี่ก้อนใหม่ อันนี้ก็คงน่าจะหาซื้อกันได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก ไม่ได้ซื้อจากแอปนะครับ จากแอปก็ได้ครับ แต่ว่าของผมก็ซื้อตามภูมิประเทศ ต่อไปเราก็คือวิธีการใส่นะครับ ดูขั้วก่อนจากที่เราวางไว้นะครับ ว่าขั้วบวกอยู่ไหนขั้วลบแต่สังเกตได้ง่ายก็คือเขาจะมีสัญลักษณ์ให้อยู่แล้วครับว่าขั้วลบคือด้านล่างนะครับขั้วบวกด้านขึ้นบน การใส่ก็สังเกตให้ดีนะครับ ยัดเข้าไปจากด้านบน แล้วกดดันเข้าไปก็จะลงล็อก ดูง่ายใช่ไหมครับ การประกอบ เราออกมายังไงนับถอยหลังกลับเข้าไปครับเอาจากด้านหัวลงก่อน กดจากด้านข้างบน 1 ที 2 ที แล้วก็ไล่ 3 4 เรียบร้อย การใช้งานเอากุญแจใส่กลับเข้าไป กดดูมีสัญญาณไฟไหมนี่สัญญาณไฟขึ้นปกตินะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับแบตไม่ใช่แบตดิถ่านรีโมท Isuzu Mu-x 2022 น่าจะเป็น Isuzu ทุกรุ่นนะครับ ที่ใช้รีโมทรูปแบบนี้ น่าจะใช้ถ่านตัวเดียวกัน แต่ที่ผมมาทำให้ดูก็คือ เป็นรุ่น Isuzu Mu-x ครับเพราะมีที่เปิดมีปุ่มจำนวนที่เปิดฝาหลัง โอเค ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรมาทำให้ดูอีกครับผม ขอบคุณครับ